สวัสดีครับผมชื่อนะครับกคุมันชื่อเล่นชื่อปาดครับผมสอบได้ที่1เตรียมอุดมสายวิทย์คณิตปีล่าสุดครับ ดีใจบนตกใจนิดหน่อยครับผม เรียนเทปผมเริ่มเรียนตอนป .2 ครับแล้วก็มาเรียนสดครั้งแรกตอนป .4 ครับ รู้สึกว่าครูSupKเขาอธิบายทุกขั้นตอนได้ละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายครับทำให้แบบว่าเด็กทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วเอาไปใช้จริงได้ครับ ครับก็ครูSupKก็คือสอนพื้นฐานละเอียดมาตั้งแต่ต้นแล้วก็พอมีเพลงมาช่วยเสริมด้วยก็ทำให้จำสูตรกับเทคนิคง่ายขึ้นแล้วก็พอมีเนื้อหาพวกนี้ครบเสร็จปุ๊บพอไปประยุกต์ครูSupKก็สามารถสอนทุกขั้นตอนได้ละเอียดให้ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเป็น part เช้าผมก็จะทำไทยสังคมก่อนครับเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยแต่ว่าคะแนนมันเยอะเหมือนกันแล้วก็เวลาที่เหลือมันก็จะวัดที่เลขครับผมก็ที่เหลือก็คือจะทำเลขหมดเลยครับผมส่วนภาคบ่ายก็ทำอังกฤษก่อนค่อยทำวิทย์ครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือก็ได้เก็บเนื้อหาแล้วก็สามารถสอบเข้าได้ตามที่ใจหวังครับผม ครูSupKนี่ช่วยให้ผมแบบรักคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผมมีวินัยในการฝึกซ้อมโจทย์มากยิ่งขึ้นครับผมก็ทำให้ผมแบบมีทุกวันนี้ได้เพราะว่ารักคณิตศาสตร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผมครูSupKนะครับจากสถาบันคณิตครูSupKครับ สำหรับคนที่จะสอบเข้าเตรียมอุดมปีหน้านะครับก็สอบเตรียมอุดมเนี่ยก็มีประมาณปีละ 40-50 ข้อนะแล้วแต่ปีนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือข้อหนึ่งนะครับ1นาทีครึ่งต้องทำให้เสร็จนะครับ1นาทีครึ่งนะครับขอย้ำนะครับไม่ถึง2นาทีครับเป็นข้อสอบ Super Speed Test ดังนั้นแล้วเนี่ยน้องต้องแม่นทุกเรื่องแม่นทุกบทนะครับไม่มีเวลาเหลือสำหรับในการหายใจเลยนะครับนั้นสรุปแล้วเนี่ยน้องเตรียมตัวให้ดีๆนะครับเวลามีคุณค่า